ปักเข็ม ต้นทุนแพงกว่า พ่นต้นทุนถูกกว่า พ่น โอลิโกเมอร์หนึ่งนะผสมแล้ว หนึ่งลิตรต่อพันลิตรพ่นได้สามร้อยหกสิบต้น
ครับ เออวันนี้ ได้มาที่สวนของเฮียโอนะครับ ที่ บ้านแม่สาวอำเภอแม่อายนะครับ เป็นสวนสวนส้มนะครับ ซึ่งอายุประมาณสิบกว่าปีเกือบสิบห้าถึงสิบเจ็ดปีนะครับ ตอนนี้เกิดปัญหาเรื่อง เอ่อกรีนนิ่งนะครับ ทำให้ผลผลิตเนี่ยไม่ออกนะครับณปัจจุบันนี้ พอไม่ได้ใช้ยา เอ่อปฏิชีวนะปุ๊บ มันก็จะเนี่ยทรงๆ ไม่ยอมแตกยอดไม่ไม่ทำอะไร แล้วเห็นบอกว่าสักระยะหนึ่งถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ย เดี๋ยวใบจะค่อยๆเหลืองกรีนนิ่งจะค่อยๆโผล่ขึ้นมา แล้วก็ ต้นก็ บางต้นก็จะไล่ตายไปเลย จึงต้องปักยา ปฏิชีวนะช่วยอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่ง มันเป็นผลเสียนะครับ ยาปฏิชีวนะนะครับ เวลาคนกินเข้าไปไม่ครบโดสเนี่ยโรคในตัวมันจะดื้อยานะครับศูนย์วิจัยของแม่โจ้เราได้ผลิตไอ ไอตัวสารโอลิโกเมอร์ได้ นะครับ สามารถเออมาใช้ทดแทนยาปฏิชีวนะในการฆ่าเชื้อราไวรัส แล้วก็ควบคุม แบคทีเรียนะครับ ไม่ให้ขยายตัวได้ นะครับ อันนี้เขาเรียกสารโอลิโกเมอร์ครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการใช้นะครับ ดูสภาพต้นตอนนี้นะครับ ทรงๆไม่แตกยอดนะครับ แล้วก็ใบเล็กนะ เนี่ย วันนี้วันที่สิบสองนะครับ ที่เรามา เริ่มทำกันนะครับ เดี๋ยว ทางดินเราก็จะใช้จุลินทรีย์นะครับ ที่เราวิจัยมาได้นะครับ เพื่อไปปรับกรดด่าง จุลินทรีย์เนี่ย เออสามารถ ปรับดินให้ที่เป็นกรดเนี่ยให้เป็นกลางได้ หรือเป็นกรดอ่อนๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้จุลินทรีย์ลงดินแล้วสารโอลิโกเมอร์เนี่ยใช้กับที่ต้นนะครับ เราจะใช้สองอย่างพร้อมกันนะครับ เพราะว่าถ้าดินเป็นกรดอย่างปัจจุบันเนี่ยสี่หมดเลยแถวเนี้ยสาม สามถึงสี่หมด เพราะว่าใช้ปุ๋ยเคมีโดยที่ไม่ได้ ไม่รู้ว่าสารมันตกค้างเยอะขนาดไหนนะครับ ตัว P กับตัว K เนี่ย เพราะฉะนั้นมันทำให้ดินเป็นกรดแร่ธาตุไม่เคลื่อนที่ เดี๋ยวเราจะปลดปล่อยแร่ธาตุด้วยการใช้จุลินทรีย์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองใช้สารสกัดโอลิโกเมอร์นะครับ ที่จะเอามาแทนยา ฆ่าเชื้อรานะฮะยาปฏิชีวนะ ที่เดิมเลย <coughs> ต้องเจาะต้นแล้วก็ฝังเข็มเอายาปฏิชีวนะใส่ แต่วันนี้เรา <coughs> จะไม่เอายาปฏิชีวนะครับเราจะเอาสารสกัดธรรมชาตินะครับใส่เข้าไปแทนในอัตราเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ <coughs> สารโอลิโกเมอร์เราจะใส่ไป สองร้อยห้าสิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ
อันตรายทาหน้าก็ได้
อ่า
แตะลิ้นก็ได้ อ่า
เอาใส่สองร้อยห้าสิบซีซี ฝาหนึ่งมัน
ห้าสิบ
หกสิบก็ห้า
หกสิบ
สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า
สองร้อยละ
ยี่สิบห้า
ก็นั่น
สองสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะครับ
สองร้อยห้าสิบละ
ครับ สาร โอลิโกเมอร์นี่ไม่มีอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งมีชีวิตไม่มีอันตรายนะ เดี๋ยวเราจะเอานี้เอากรอกใส่ขวดเลย <coughs> แล้วก็ไปปักเข็ม
อ่าอันนี้เรามาดูกรรมวิธีนะครับในการ จะ ฉีดยาเข้าต้นหรือเขาเรียกว่าการ
ปักเข็ม
ปักเข็มนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับก็คือการต้องใช้สว่านนะครับ เจาะเข้าไปที่ต้นนะครับเดี๋ยวดู วิธีการนะครับ
ไม่กล้าลงเลยยาก
เราจะเจาะเข้าไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ใช้ประสบการณ์ล้วนๆนะครับ นะครับ เนี่ยต้นที่เราทดลองนะครับใช้สารโอลิโกเมอร์เราก็จะมัด
แผ่นพื้น ไม่ลาดจุลินทรีย์
นะครับ ฟาง
จุลินทรีย์เหลือ
แดงไว้นะครับ
ราดก็ได้นะ
ต้นที่หนึ่งนะครับ
ได้ เหลือไปว่าไปไปฉีด
ต้นที่สองนะครับ
เดี๋ยวจะบอกเขาไงเดี๋ยวตรงนี้แถวนี้
ต้นที่สาม
แถวนี้เราไม่ต้องลาก
ต้นที่สี่นะครับ นะครับสี่ต้นนะครับ
เก็บนี่ด้วย
เดี๋ยวมาดูความแตกต่างกันนะครับหลังจากเราใช้โอลิโกเมอร์
อันนี้ลาก
สำหรับโซนนี้นะครับที่อยู่ติดกันเนี่ย เรากำลัง ให้ตัดแต่งกิ่งนะทำสาว ทดสอบดูนะครับแล้วก็ใช้จุลินทรีย์ลงพื้นนะครับแล้วก็ปุ๋ย สายพันธุ์ใหม่ของเราเนี่ยลงพื้นนะครับ แล้วก็ฝังเข็มด้วยโอลิโกเมอร์ที่ต้นนะครับ แล้วเราก็จะมาเปรียบเทียบกันว่าสูตรไหนมันดีที่สุดประหยัดที่สุดนะฮะคุ้มค่าสำหรับชาวสวนส้มนะครับ
หน่วยมันดำ
อาจารย์โกนี่นะครับ
โอ้ยต้องให้รางวัลเนี่ยทำเก่งอ่ะ
มันตาขนาดละ
ข้างบนเนี่ยเหรอ
ครับ
โอ้แตกเยอะนี่
นี่โอ้โห
เยอะแล้ว ดีเขาจะเยอะนะ
ดีกว่าเยอะ
ครับเมื่อก่อนโทษเลย
ดูใบเก่ากับใบใหม่ คนละเรื่องเลย
อันนี้เราใช้ตัวไหนครับ
เอ่อโอลิโกเมอร์ครับ <coughs> แล้วก็เอาจุลินทรีย์ราดลงดิน เอาปุ๋ย <coughs> สายพันธุ์ใหม่ของแม่โจ้ใส่ แล้วก็ฉีดพ่นโอลิโกเมอร์ เอ๊ะเอ๊ะโซนนี้รู้สึกจะใช้ฝังเข็ม เว้นสองต้นนั้นไว้ สองต้นนั้นเพิ่ง <coughs> เพิ่งมาใช้ได้อาทิตย์หนึ่งดูแตกเลย <coughs> จากเดิมไม่แตกเลยนะ ใช้แค่อาทิตย์เดียวเองเนี่ย ดูดิ นี่ ดูดิ ใช้แค่อาทิตย์เดียวนะเนี่ย จากเดิมเลยต้น control ก็คือสองต้นนี้เว้นไว้ไม่ได้ทำอะไรเลย ทำแต่ข้างในกับข้างนอกเนี่ย เนี่ยดูแตก เนี่ยแตกใหม่ๆเลยเนี่ยของเดิมยังไม่แตก
ยอดอ่อนมันขึ้นเยอะแล้วเนี่ย
ใช่ นี่เพิ่งฉีดได้อาทิตย์เดียว
อืม ต้องรีบไม่งั้นเสียโอกาส
โอ้โห ดูดูใบดิถึงกับใบพุทรานั่น
แตกขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โห นี่นี่ไอโซนนี้ทำทีหลังด้วยนะเนี่ย ดูดิคนละเรื่องเลย เนี่ยใบคนละเรื่อง ครับเนี่ย
นู่น
โอ้โห
โอ้โห
เนี่ย <coughs> ไอ้ <coughs> สารเนี่ย เชื่อแม่ต้องเพิ่มยา
จากเดิมนี่ โทรมเลยไม่เฮียเคยมาไหมฮะตอน
ผมมามัน
ยารับรอง
มันไม่แตกใบอ่อนเท่าไหร่นะ
ยา
ที่มันแตกใบอ่อนมาถึงปุ๊บเนี่ย เพี้ยไฟมันเล่นมาแบบนี้มันต้องรีบ
กรรมโคน
ไม่งั้นใบ
ต้องรีบฉีดแหละ
ใบมันม้วนนะ
ใช่ใช่แฟนของมะเขือ ของ
จริงๆมันเริ่มตุ่มตุ่มแล้วนะต้องคอยดูนะ
ที่ที่ทำไว้ อ๋อมีแล้ว
เดี๋ยวยัง
ลักษณะอย่างนี้ ต้องรออีกสักเดือนหนึ่งมันจะหักคอมาหรือเปล่า
จะพ่นอีกรอบนึง ผมถึงบอกว่าต้องชุดนี้ชุดมัน ชุดมันแดกดอกแตกใบอ่อนนะแล้วพ่นเบิ้ลสองรอบ หลังจากนั้นก็ปล่อยไว้ไว้เดือน
แต่แต่ช่วงนี้
ที่ดูมาทั้งหมดเนี่ยประทับใจทั้งหมดเนิน
นี่ก็มันนี่ไม่ตายแล้ว
เนินนี้ตัดโกนเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องถ่ายเยอะๆเพราะว่า <coughs> เอาไปเทียบกับรูปเก่า เดือนกว่าสามารถแตกได้ขนาดนี้เนี่ยมันเทวดาแน่
ก็ถือว่าการแตกใบได้ดี
ครับ จากที่ เลาะทิ้งเกือบหมดเลยนะ ต้นโล้นหมดเลย เออ <coughs> โซนนี้ทั้งหมดนะครับ จะใช้จุลินทรีย์ แล้วก็ปุ๋ยสายพันธุ์ใหม่ของเรา <coughs> แล้วก็โอลิโกเมอร์ พ่น
อันนี้ไม่ได้ปักเข็มนะครับ ใช่ไหมครับพ่นทางใบ
เออจะมีส่วนหนึ่งที่ปักอยู่ตรงนู้น <coughs> นอกนั้นพ่น นะครับ ดินจากเดิมเลยสามกว่าเกือบสี่
อันนี้คือใช้จุลินทรีย์แล้วใช่ไหมครับ
อ่าใช้จุลินทรีย์
มันต้องรอให้มันสักเดือนนึง
ห้าจุดสอง
ห้าจุดสอง
นี่สี่จุดแปดนะมันแตกมั่งนะ
ครับ
นี่ต้นนี้มันไม่ยังไม่แตก
อันนี้สี่จุดสอง
ต้นนี้ยังไม่แตก
ต้องปรับอีกนิด
ไม่เราเพิ่งฉีด
อ๋อ
สองต้นเอง
อ๋อสองต้นนี้เพิ่งฉีด
เอ้าเว้น control ไงอ่าแล้วตรงนี้ใกล้ๆนะ นี่ไม่ค่อยแตกเท่าไหร่
สี่จุดสอง
แล้ว นู่นนู่นข้างในที่เราลองไปลองสารพัดครบสูตรแล้ว มันปรับเปลี่ยนไหมไอ้ที่มันแตกไว้นะ
แนวนู้นเนี่ย
ที่มาคราวที่แล้ว ถ่ายมาคราวที่แล้วไปเปรียบเทียบคราวที่แล้วนี่หนึ่งเดือนผ่านไป เทียบกับลูกเล็กคราวที่แล้ว
ครับ
นั่นแหละนั่นแหละได้ขายหนึ่งบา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 งเต้ก็บางปีเนี่ยเกินในสามสิบสักการนะปีนี้ได้แต่ละ
อืม สามสิบตะกร้า โอ้
เกินสามสิบสักการนะ
ห้า
อ่ะ
ปีนี้ได้แต่ละ
ห้า
อ่าเนี่ย
<laughs>
คราวที่แล้วมาถ่ายตรงนี้ไว้ยัง
เต้นนะพอแล้ว
ใช่ครับ ใครแล้วถ่ายตรงนี้ครับ
อ่าก็ถ่ายตรงนี้แหละเดี๋ยวนี้พอหนึ่งเดือนผ่านไปลูกมันโตกันนะโอ้โห
กิ่งมันจะหักนะเฮีย
ก็ต้องค้ำมืออยู่แล้วอีกหน่อย
ต้องค้ำอ่ะ
เห็นไหม
โอ้ลูก
นี่เอา ใช่ไหม
สี่จุดสอง
ต้นนี้ฝังต้นนี้ฝังเข็ม
อ๋อ ต้น ต้นขวา
ต้องใกล้ๆหน่อย
ไม่ใช่เว้ย
พ่น
ยานโก
ห้าเว้ยห้าเว้ย
ต้นขวาพ่น ต้นซ้าย
ต้องใกล้ๆต้นหน่อย ไอ้ต้ามากวาดนี่ครับมันเข้าง่ายหน่อย
ฝังเข็ม
มันต้องปกมีดไปโดยนะหมอฟันเข็ม
ต้นนี้ใช้การฝังเข็ม
ครับฝังเข็ม ครับ
แล้วต้นนี้
ส่วนต้นถัดไปเป็นการ ใช้ฉีดพ่นทางใบ
ตะอะตะ
มาได้ละ
ฮัลโหล
ต้นนี้เป็นการฉีดพ่นทางใบนะครับ
นะห้องมันคนนั้นมาอู้คำเดียวหรอ เออแล้วยาวันนั้นที่ไปลองต้นสมๆ พ่นไปยังหรือว่า
วันที่เจ็ดธันวาคมหกสี่ วันนี้ได้มา เยี่ยมสวนเฮียโอที่ แถวปู่หมื่นนะครับ ต้นนี้สมัยก่อนไม่ยอมแตกนะครับ พอใช้สารโอลิโกเมอร์กับเออ ตัวจุลินทรีย์ ราดลงดินไป ตอนนี้แตกและลูกโตไวมากนะครับ โอ้โห เยอะมากขนาดนี้ จากเดิมโซนนี้ทั้งหมดเลยจะตาย <coughs> จะตายเกือบหมดเลยครับ โอ้โห แตกสวยมาก ส้มที่สมบูรณ์นะครับ <coughs> ลูกมันจะต้องเงานะครับ ไม่ด้านนะครับ ใบก็เหมือนกัน จะต้องไม่ด้าน เนี่ย เงา <coughs> แล้วมันจะสงเคราะห์แสงได้ดี
เขาเรียกว่ามาห้อยก็น้ำจิ้มมันจะตายนะ
<coughs> บริเวณนี้ <coughs> สี่ห้าต้นนี่กะว่าไม่รอดแล้วเนี่ย โอ้โห ดูแตกเลย ก็หึม
สรุปแล้วพ่นดีกว่าปัก
<coughs> อันนี้พ่นหรือฝัง
อันนี้พ่น ได้ฟังเข็ม
โอ้ ไม่ได้ฝังเข็มเลยทั้งนั้น
ในในพ่นโบโลก่อนนะเนี่ยเนี่ยนะ อ่าตัวนี้ลองพ่นโบโลหน่อย
ใช้เป้พ่นไง
อืม <coughs> เนี่ยดูดิ สะท้อนแสงเลยใบ <coughs> ตอนแรกมาใบหมองไม่เงา ปกติถ้าพ่นอ่อนๆเลยนะเฮีย
อืม
ผสมหนึ่งต่อพันเท่าเลยนะ ลิตรผสมพันลิตรเลย แล้วโปรยๆไปหมอกๆไปเฉยๆ สิบห้าวันครั้งรับรองโอ้โหสวยปิ้งเลย
ก็ใช่ตอนนี้ผมผสมอ่ะหนึ่งลิตร ต่อพันลิตร
อืม
ตอนนี้ผมใส่ยี่สิบอ่ะ เขาปักแล้วแม่งใส่เยอะไง ดูมันดอกได้ไหมเขาท่า
ปักปักเข็มเนี่ยมันมาเสียกับอย่างอ่ะ
โอ้โหนี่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 ถ่ายดอกที่นี่
ปักเข็มนั้นมันมาเสียกับอย่างอ่ะเนื้อไม่ตายอ่ะ มันได้ขึ้นอ่ะ
อืม
นี่เพิ่งเคยเห็นนี่ดอกเยอะขนาดนี้
เนี่ยดูดิคราวที่แล้วมันดูไม่ได้เลยทีนี้มัน ลูกมันขึ้นมาเยอะแยะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายคนละอัน
นี่มันแห้งกะลาเป็นนอดอะไรเนี่ยเปียงอะไรเป็นขึ้นทับเตอร์
อะไรนะเนี่ย
เนี่ยคราวที่แล้วมันลองมันไม่ลูกมันไม่โตเห็นไหม
อ่าใช่
เดี๋ยวนี้มันออกมาหมดแล้ว เดี๋ยวนี้ต้องฉีดอีกรอบ
<coughs> ไอ <coughs> โอลิโกเมอร์เนี่ย มันเป็นอาหารพืชด้วย พอเฮียไปโดนที่ลูก มันก็เป็นอาหารลูกเลย มันไม่ต้องรอการสงเคราะห์แสง
เพราะว่าที่ผมใส่ผมใส่ปุ๋ยปลานั่นก็คือว่ามันเป็นน้ำมันปลาเข้าใจไหมมันเป็นจับใบไปด้วย
ครับ
มันจะได้เข้าไปเลย
ก็ดีเลย ครับ
อยู่ตรงนั้นเลย เนี่ยที่มันแตกคราวที่แล้วเห็นไหมมันดูมันแตก
โอ้โห
ยอดหน่วยปักท่อหน่อยมันก้อนก้อยอย่างเนี้ย หน่วยนักขนาด
ลูกเต็มไปหมดอ่ะ ดูดิ ลองนี่ดูดูดูตรงนี้เห็นไหม
โอ้โห นี่นี่ต้องมาดูนี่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  อย่างที่เฮียบอกเลยนี่
เออลูก
นี่ซูมเข้าไปเลยนี่
อืม
เนี่ยต้นนี้ตัดแต่งกิ่ง
อืม
บอก
ต้นนี้ต้นคอนโทรลใช่ไหมเนี่ย
สองตัวเนี่ย
คอนโทร
อ่ะแล้วทำไมมันแตกอ่ะไม่ได้
ละ ก็ฉีดเพิ่งฉีดไปฉีดแล้วก็โอลิโกเมอร์ไปได้ เดือนกับสิบวันถึงจะแตกออกมาอย่างนี้แต่ก่อนมันไม่แตกไม่อะไรเลยสักอย่าง
โอ้โห
อยู่ อยู่นิ่งๆ control ไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ได้เดือนกับสิบวันหลังจากฉีดไปแล้วไม่ได้ปักเข็ม
อืม อ่ะแล้วต่อไปจะไม่ปักเลยเหรอส่วนนี้
ไม่ปักละ ปักเข็ม ต้นทุนแพงกว่า พ่นต้นทุนถูกกว่า พ่น โอลิโกเมอร์หนึ่งนะ ผสมแล้ว หนึ่งลิตรต่อพันลิตรพ่นได้สามร้อยหกสิบต้นถ้าปักเข็มหนึ่งลิตรผสมน้ำหนึ่งลิตรผสมปักเข็มได้หกสิบลิตร ปักได้อยู่แปดสิบต้น
โอ้โหแพงกันเยอะเลย
ต่อราคาโอลิโกเมอร์หนึ่งลิตรเท่ากัน
อืม
อ่าก็เดียวกันนะครับ
เฮียพ่น หนึ่งต่อพันเท่าแล้วมันแตกเหรอ
นี่แหละนี่แหละเดือนกับสิบวันเริ่มแตกจากที่มันนิ่งแต่ก่อนทดลองต้นอื่นมาแล้วมันแตกมันอะไร สองต้นนี้มันก็เฉย ตอนนี้เราฉีดไปแล้ว
แล้วเป็นกรีนนิ่งด้วยไหมไอ้ต้นพวกนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อวันนั้นไม่ได้ตรวจใช่ไหม
วันนั้นไม่ได้ตรวจ แต่มันนิ่งๆไม่ยอมแตก
เพราะปกติถ้าเป็น อืม ถ้าเป็นกรีนนิ่งมันต้องใช้หนึ่งต่อห้าร้อยเฮียใช้หนึ่งต่อพันแล้วมันแตกเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลย
เนี่ยดูมันแตก
หนึ่งลิตรผสมน้ำพันลิตรอ่ะ
แตกไว้อ่อนนี่
โหแตกแบบเต็มต้นอ่ะ
ฉีดเชือกฟางไว้เนี่ย คอนโทรล <laughs> สมัดไว้ <laughs> สัญลักษณ์คอนโทรลเชือกฟางมัดโคนต้นไว้
นี่เราเรามาดูใบนะครับ ใบที่ ที่แตกมาใหม่เนี่ยใบมันจะใหญ่หนาเข้มนะครับ แต่ใบเก่าที่ ของเก่าเนี่ย มันจะใบเล็ก เนี่ย ใบนิดเดียว เนี่ย อันนี้ที่ชูยอดออกมาคือของใหม่ ไอ้ไอ้ส่วนล่างเป็นของเก่า ใบเก่าจะเล็ก
อืมในโลกจะไหนก่อนนั้นถึงมีอยู่เนี่ยมีอยู่ถึงมีอยู่ออกมา
ใบใหม่จะใหญ่ เข้มหนา
เออมันเนี่ยเชื่อ มันมาช่วย
อันนี้ของเราด้วยเหรอ
เนี่ยขา หน่วยมาแล้วนั่นเนี่ย
ลูกใหม่
ลูกใหม่ตอนตอนเขาพ่นยามาเนี่ย
ลูกเก่ามันไม่ใสอ่ะ
โอ้นะ
ลูกเล็ก
นี่น่ะลูกเก่า
ลูกเก่านี่จะด้าน
เรื่องอะไรขายปีอ่ะ
อันนี้ลูกเก่าก่อนฉีด
อ่าก่อนฉีด อันนี้พอเดือนกว่า
อันนี้สองเดือนแล้วนะ
สองเดือนแล้วใช่ไหมสองเดือนแล้วมัน
เนี่ยเดือนสิบวันเนี่ยของ
เดือนกับสิบวันพ่นพร้อมกันนะ
นี่ อ่าของผม
เดือนกับสิบวัน
นี่ ครับนี่น่ะรุ่นเก่าแล้วรุ่นไหนจะนี่
หลังจากพ่น
หลังจากพ่นแล้วลูกลูกจะเงาขึ้นใหญ่ขึ้น
ลูกใหม่ใสเงาขึ้น
ลูกใหม่